กาบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางจุธาพัฒเมนาสวัสดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเขตท,ที่หพักเพื่อไทยดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนจากนายสถิตปัญญาสยกำนันตำบลหนองหลักอำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานีเรื่องถนนชำรุดสองเส้นทางดังนี้ค่ะถนนเส้นที่หนึ่งขอภาพด้วยค่ะจากบ้านสงวยตำบลหนองหลัก อำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานีเชื่อมต่อถึงบ้านค่ายเสรีตำบลชัยวานระยะทางประมาณ2กิโลเมตรเดิมเป็นถนนราดยางได้ชำรุดอย่างหนักเป็นหลุมเป็นบ่อลึก ขาดการซ่อมแซมมานานหลายปีเพราะไม่มีงบประมาณในการซ่อมแซมพี่น้องชาวตำบลหนองหลักอำเภอชายวานต้องทนลำบากในการสัญจรไปมาบนถนนสายนี้และทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเพื่อลดอุบัติเหตุและความสะดวกรวดเร็วในการเดินทางดิฉันจึงของนําเรียนท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงสํารวจแก้ไขซ่อมแซมราดยางถนนสายนี้ใหม่ด้วยค่ะ ถนนสายที่สองจากบ้านโนนสว่างถึงบ้านนาปูนากลางตำบลหนองหลักอำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานีถนนดินลูกรังประมาณสองกิโลเมตรหน้าแรงรถวิ่งทําให้มีการฝุ่นคลุกคลุงกระจายหน้าฝนก็เป็นดินเลนสัญจรไปมาด้วยความลําบากดิฉันจึงของนําเรียนท่านประธานผ่านไปถึงกระทรวงมหาดไทยช่วยจัดสรรงบประมาณ ทำถนนราชยางเส้นทางนี้อย่างเร่งด่วนด้วยค่ะ